ตลาดอินดี้ปิ่นเกล้านะคะเดี๋ยวจะ
ใช่ อยากซบอยากซบโอเครู้ว่ารัก
แฟนโอป้าทุกคนที่ผ่านมาข่าวทุกคนไม่ได้ตรวจมาละ บางคนฉันยังคุยอยู่เลยตอนเนี้ย
เขาจะมองกล้องไหนดีเนี่ยเนี่ยได้แค่หอมนี้ป่ะ ได้แค่หอม
แม่ค้าเขากรี๊ดแล้วหนึ่ง
อร่อยไหมผักเป็นไงบ้าง
อ่อน
อ่อนๆใช่ไหม
มันนุ่ม
ทางหมู70ทำพัน2,000 <laughs> กรอบมากนี่ถ้วยแรก น้องบอกว่าโถ่เอ้ยน่ากลัวมากพี่คนนี้
แต่เผ็ดนะ เธอต้องระวัง สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับ EP นี้นะคะเราพาทุกคนมาที่ตลาดอินดี้ปิ่นเกล้านะคะเดี๋ยวจะมาดูว่าจะมีมะม่วงเบาให้ว่าดีกินไหม
ใช่ครับ นางอยากได้ม่วงเบามากนะถามได้เดินเข้ามาเลยของแซ่บอื่นของเขาเยอะมากมายในที่นี่นะแล้วไม่เคยมาเดินเลยตรงนี้มีหมูกระทะตรงนั้นมีร้านบูธต่างๆเราไปเดินดูดีกว่ามีอะไรบ้างครับ
เดี๋ยวเราพาไปลุยแต่ก่อนที่จะตามเราไปนะคะอย่าลืมกดไลค์นะคะกดแชร์นะคะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะคะกด
ครับ
Subscribe ให้เราเพื่อนำไปสู่
800,000ครับแล้วก็คอมเมนต์มาเยอะนะฮะเราชอบอ่านจริงๆถ้ามีเวลาจะตอบนะฮะขอบคุณมากๆครับไปเดินดีกว่าครับไป
อันนี้คือมะม่วงเบาเหรอคะ
อันนี้เป็นมะกอกนะ
อ๋อมะกอก
มะกอกนู่นเนี่ยอันนั้นมะม่วงดองเอ้ยเอายังไม่เจอมะม่วงเบาเดี๋ยวดูก่อนไหม
ไม่ใช่ ไม่เจอมะม่วงเบา
เออ โอเคไปเดี๋ยวเนี่ยกลับมา ขอบคุณมากครับ ไปก่อนไปก่อน
ของมันขาด
ของขาดหาก่อน วันนี้เลยอ่ะเห็นแบบนี้ไปต่อไม่เป็นเลยรีบสั่งเลยอ่ะ
นี้ ร้อนๆเลยอ่ะ
ดูดิเฮ้ย
สีสวยงาม เป็นมันม่วงนะคะทุกคน
ท
ขนมไข่เต่ามันม่วง
ี่ต้องกดเพื่อให้แบบความร้อนเข้าไปแล้วมันค่อยๆสุกออกมาใช่ไหมจะได้กรอบๆเนาะ เดี๋ยวรอมันม่วงแล้วร้อนเนี่ยน่ากินมากเลยแล้วร้อนปากจะเอาเข้าปากได้ไหมเนี่ย
นี่ไงอันนี้เขามีที่
เออ
พอเย็นแล้ว
เขามีอยู่แล้วมีแล้วเนาะโอเคสุกอยู่แล้วมาเรามากินดีกว่ากับมันม่วง
6ลูก อันนี้มันเป็นมันจะไม่ใช่มัน
เป็นมันแครอทครับผม
อ๋อมันแครอท
มันแครอทมาฝาก6แล้วก็อันนี้4ครับมาไป10 ลูกพอดี
4 แล้วกัน ร้อนไหมคะเนี่ย
ไม่ร้อนอยู่
ร้อนอยู่นะโอเคมาพี่กินเลยเดี๋ยวพี่ตังให้ครับ กำลังดีไม่ร้อนเกินไป กรอบจริง ที่รักมันกรอบมาก เอาฟันเคาะเลย อร่อย นี่ กรอบจริงจัง โห
ดีงามเหรอ
ยังกรอบ จริง
โอ้ร้อนนะ
ไม่ร้อนนะ
อุ่นอยู่
สีนี้ก็กรอบนะฟันนะ
ฉันต้องกัดใส่ไม้ตรงนี้ ไม่ตั้งใจกัดเลย
อยากซบอยากซบโอเครู้ว่ารัก
นี่ฉันเจอร้านยำแล้ว
เปลี่ยนเรื่องเลยไม่เปลี่ยนเลยกรอบจริง เขากรอบเลยอ่ะ ถ้าปลาดุกทำไงอ่ะ <laughs> เอายำขนมจีนปลาทูหอยแครงครับแซ่บๆให้ผมที่หนึ่ง
ยำขนมจีนแซ่บเปล่าไม่รู้แต่แม่ค้าคือ
แม่ค้าแซ่บมากเลย
แซ่บมากนะ
ไฟลุกพึบพับเลยแม่ค้า
อันนี้ของเราแล้วนะคะก็ต้องแน่นอนต้องมีปลาทูพริก
ครับ
โอ้โห
4 ปีโอ้โห อย่างเด็ด
นี่นะคะเราขอให้น้องเขาแคะออกจากเปลือกให้เราเลยเพื่อความกินง่าย
ใช่ ดูสีพริกก็ถูกต้องเลยน่ากินจังเลยอะ แซ่บแน่นอน
ยังไม่ได้ใส่น้ำปลาร้าด้วยว่ะขออนุญาต
ใส่แล้ว แซ่บมาก ดูสีแล้วแบบ ลายไหล
จริงน้ำลายไหลแล้วเนี่ย
ชอบความหอยแครงอ่ะโดนพริกโดนอะไรเงี้ยโดนปลาร้าเงี้ย
มาเดี๋ยวโจ้ยเลยซีดปากรอละ
โว้ มีไข่ด้วย
อ๋อมีไข่ด้วยโหเครื่องเขาแน่นนะคะ
โอ้ ครบโดสครบโดสมากโอ้โห มาดูเสือดูใกล้
สีเดือดอยู่นะ
จะบอกว่า ความฉ่ำนี่แบบ โอ้ลุยครับ
รสชาติจี๊ดมากรสชาติที่เราชอบเลยอะ เปรี้ยว
อร่อยมากเลย
อร่อยค่ะ
แล้วปลาร้าหอมมาก ดูดิอร่อยแค่ไหน ซ่อมคู่ไปเลย เวลาตักจะได้ โอ้โหแบบนี้
เพราะว่าเขาฉ่ำนะเส้นมันเลยลื่น
ลุยครับ
ได้มาก
อร่อยเลยอ่ะ เฮ้ยอร่อยมาก รสแบบเราชอบเลย
จริงรสชาติคือถูกต้องนะคะ
ไม่หอยแครงไม่หอย
อ๋อร้านก็ชื่อยำขนมจีนรสเด็ดแล้วเราก็สั่งยำขนมจีนพอดี
อ๋อเหรอโอ้ ถูกอันพอดีเลยสวัสดีครับ
แต่
ลุยฮะ
จริงๆเขามีหลายยำมาก หอยคือดีด้วย
หอยแครงโคตรดีเลยอ่ะ นี่กองทัพหอยเลย โอ้โหในกองนี้มี 3-4 ตัว
ดีงามอ่ะ
เด็ดอะลุยฮะ
เราจะกินหมดจานไปเลยเหรอได้นะ แต่ได้ปลาทูอ่ะ
เดี๋ยวหากลับแวะซื้อด้วย
เอากลับบ้าน
ก็อร่อย
ดีจริงอะไรจริง
เฮ้ยคือเลิศมาก มาลงตัว เลย
เอาละค่ะเดี๋ยวมีอีกหลายร้านนี่แค่แถวแรกเอง
ยังเด็ด คุณไม่ดีชำระตังค์เขาก่อนครับ
ก็มาตามมาค่ะ
เฮ้ยอร่อยจริงๆอ่ะร้านนี้ ลุยฮะ โคตรได้เลย มีร้านแมลงทอดมีน้องเขาชี้เป้าไปร้านแมลงทอดล็อก3เดี๋ยวไปตามขอบคุณที่บอกครับขอบคุณครับ <laughs> เรามาดูข้าวปลาแกะร้านนี้นะฮะเห็นแล้วแบบ
เดี๋ยวก่อนเธอไม่ถามฉันเลยว่าทำไมต้องใส่อันนี้มา
อ๋อทำไมใส่มา
เพราะว่าเรามาเดินอย่างนี้ได้หาเจอง่าย
อ๋อโอเคหาเจอง่ายแบบนี้มีคนเดียวหาง่ายมากไม่ต้องใส่ก็หาง่ายครับ
เอาข้าวปลาแกะ
ใช่
ดูน้ำจิ้มเขากันเค็มเปรี้ยวหวานน้ำพริกกะปิ
ใช่ครับ
มะม่วงนี
โอ่
จุก
้น่ากินเลย ตัดหาง ตัดครีบท้อง
จะได้กินง่ายเลย
ถูก โอ้โห ตัดแบบสวยงามอ่ะ
วันวันหนึ่งตัดสักกี่ตัวเนี่ยเป็นร้อยไหมคะ
อ้าว เดี๋ยวจะเอาให้ถึง 100ครับ
เกือบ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 เดี๋ยวจะถึงแล้วนะ
เดี๋ยวจะถึง 100แน่นอนเพราะดูทรงแล้วมันน่าจะถึง100
น้ำจิ้มดูดีมาก
เออ ตัดละเอียดนะเนี่ย
นี่เขาเอาก้องเอาก้างเอาใดๆออกให้หมดนะคะ ก็คือถือกินได้เลยเนาะ
ปลาทอดถึงให้มันแบบแห้งกรอบนะจุดหนึ่งอ่ะเนื้อมันจะร่อนง่ายเนาะ โอ้โห มีการจัดแต่งทรงเรียบร้อย เอาไข่หนึ่งฟองขอไข่หนึ่งฟองด้วย
เอาผักอะไรเขาจะให้เราเลือกผักได้นะคะว่าจะเอาแตงกวาแครอทหรือว่าอันนี้ผักเรียกว่าอะไรนะ
กระหล่ำ
กะหล่ำก็คือเลือกได้สองอย่าง อ๋อฟรีได้หมดเลยเหรออ๋อ
ใส่พี่มาเลยอะไรก็ได้
ผักฟรีทุกอย่างแล้วก็น้ำจิ้มฟรี2อย่าง
โอเค
อ๋อโอเคเอานี่วิธีการตัดไก่ของไข่ของเขา
ไข่ครับไม่ใช่ไก่ไข่ เอ
หนังสติ๊กเลยนะจ๊ะง่ายๆ
อ วิธีแบบคลาสสิกมีใช้เอ็นด้วยนะวิธีหนึ่ง โอเคครับมาขอบคุณครับ ผักอยากได้แบบไหนอ่ะให้น้องเขาตักให้ อ่ะเราตักอย่างนี้เลยว่าดีตักผักไหมบุฟเฟ่ผักเอาไหม
เอาเธอตักสิเธอตักสิเธออยากกินอะไรนะ
เอามาเช่าแตงกวา
มันจะกินปลา
ฉันไม่เน้นผักนะฉัน
กับน้ำจิ้มมะม่วง
เป็นสัตว์กินเนื้อมา
แล้วเขาอ่ะให้ฟรีเนาะดังนั้นเราจะตักเท่าที่เรากินนะคะทุกคน
ใช่ครับ
เนี่ยแหละเท่าที่กินแล้ว
จุกๆคือเท่านี้ฮะ
เท่าที่กินคือ เท่านี้เหรอ
ใส่ไว้ตรงนี้ก่อน
นี่คือเท่าที่กินนะ
คือพริกเนี่ยมันทำให้เราหอมเนาะดูดิมีกระเทียมและหอมแดงด้วย
แค่หอม ได้แค่หอม
เนี่ยได้แค่หอมนี้ป่ะ ได้แค่หอม
แม่ค้าเขาคิดแล้วหนึ่ง
ได้แค่หอมอะทำได้แค่นี้
เดี๋ยวจะเอามานี่
ไม่รู้ทำไงฝั่งนั้นยิ้มนุ่นบาดเดี๋ยวจะบุกไป เห็นยิ้มมองมองยิ้มยิ้มเดี๋ยวจะบุกไป อ๋อครับขอบคุณมากครับแล้วเธอเอาอีกน้ำจิ้มหนึ่งอะไร
เอาอันนี้ยังไม่ได้ใช้นะขอแอบ
อ่า
จิกมะจกมะม่วงขึ้นมา
อ่า
ยังไม่ได้ใช้นะคะยังไม่ได้ใช้ทุกคน
งั้นให้วิธีชิมก่อนดีกว่าเพราะว่าดีเขาตักขึ้นมาแล้วของเขาให้เขาลุยกันเลย มา น่ากินชอบร้านสไตล์เล็กแบบมินิมอลอย่างเงี้ยชอบมากเลยอ่ะ
มินิมอล
เออโห
มินิมอลไม่ได้ใจ
คือแบบแค่เห็นมะม่วงก็น้ำลายเริ่มไหลแล้ว อ่ะมาวิธีจัดการ เออ
ดีมาก มันไม่เค็มนะทุกคน
เออ
มันเปรี้ยว
ไม่เค็มคือดีคือเขามีข้าวให้ด้วยแหละจริงๆก็คง <laughs> ไม่เค็มง่ายๆหรอก ข้าวปลาแกะก็ชื่ออย่างเงี้ยกินแต่ปลาไม่กินข้าว โอเคปัญหาที่ผมแหละจบ
อ่ะเธอกิน
เออ โอ้โห เวลากินข้าวปลาแกะนะฮะ อย่างที่พลาดไม่ได้คือไข่ และไข่เวลากินต้องกินแบบนี้มา
มันจะหล่นนะ
ไม่หล่นหรอกลุยครับ
ทุกอย่างมันดูง่ายเนอะเหมือนเป็นหลุมดำไหมทุกคน
อร่อย ดี
แล้วให้ดูเนื้อปลาหน่อยเนื้อปลา เน่
เรื่องมันหมาขาว
โอป้าเป็นคนชอบอะไรขาวๆนะคะ
ครับ
แฟนโอป้าทุกคนที่ผ่านมาขาวทุกคนไม่ได้ตรวจมาละ เพื่อนเห็นรูปทุกคนจริงๆอ่ะ
น่ากลัวมาก
บางคนฉันยังคุยอยู่เลยตอนเนี้ย
ก็จะมองกล้องไหนดีเนี่ยน่ากลัวมาก โอ้ยปลาคว่ำเลยเอาปลา
ของเก่ามันก็คือของเก่าของปัจจุบันก็คือของปัจจุบัน
โอเค นี่มา ปลากรอบๆลุยฮะ อร่อย
เสียงฟู่ฟ้าเขากำลังทอดปลาเพิ่มนะคะมาเดี๋ยวเราไปลุยข้างหน้าต่อค่ะ
จะบอกว่า
อะไรคะ
น้ำจิ้มไม่เค็มอร่อยมากไหนไหนแล้วขอลองนี่หน่อยนะฮะ
ไม่เค็มไม่เค็ม อ๋อลองน้ำจิ้มกับพริกกะปิเหรอ
ขออนุญาตนั้นไม่กะปินะฮะ
โอ้โหแล้วพริกมา4 เม็ด5 เม็ด
ราดลงไป คิมิโนโตะ นี่เอามา เรามาลุยกันครับ
กินพริกทีละ5 เม็ดเท่านั้นเอง
น้องขายได้วันละ100 ตัวแน่นอน
ข้าวปลาแกะแม่บุญชูนะคะตลาดอินดี้ปิ่นเกล้า
อร่อย ให้มาลองครับอร่อยปลากรอบใส่ใจทุกรายละเอียดเลยผักดีน้ำปลาน้ำจิ้ม3 อย่าง เกือบโหดอย่าเพิ่งมา <laughs> สุดยอดเลยเฉียบจริงเด็ดมากไปดูต่อครับไป
มาส้มตำ
ชื่อร้านตำพันครก เมนูแซ่บคืออะไรอย่างร้านนี้ตำป่า
ตำป่า
คือใส่ทุกอย่างปลาร้าดิรัวๆทุกอย่างไปสวัสดีครับ
ปลาร้าเหรอ ก็มีหน่อไม้มีทุกอย่างมีขนมจีนทุกอย่างมาจัดเลยค่ะตำป่า
มาจัดเลยตำป่ามา ไม่เพื่อมาทำเพลงดูดิดูนี่
โอ้โห ไม่ใช่ดูนี่ก่อน
อ่ะ
ดูพริกแห้งนี่ก่อน ตายแล้ว
แล้วของโปรดเธออยู่นี่ไงใส่ด้วยป่ะครับอันนี้ใส่ด้วยเนาะใส่เลยมา ขออนุญาตนะครับขออนุญาตหยิบเลยได้ไหมฮะ โอป้าทิโถนี่ชอบมากเลย ผักชีลาว
โหเครื่องเขาครบจริงอะไรจริงนะทุกคน
ใช่ มา
เดี๋ยว จะเริ่มจากยังไงก่อน
เวลากินตำป่านะฮะตักไปเลยว่าได้อะไรบ้าง มันก็มีความซั่วคือมันใส่นี่เนาะ ใส่ขนมจีนแต่ว่ามันจะใส่หน่อไม้ใส่หอยใส่อะไรหลายอย่างมาก
ทุกคนรู้แฟนคลับรู้ว่าดีไม่กินถั่วงอก
แต่เจอถั่วงอกลุยครับ
เดี๋ยวก่อนนะฉันพยายามก่อน
อร่อยโอ้โห
คือเอานี้ออกให้หน่อยดิได้ละ
อย่างเข้าอ่ะ เฮ้ยตำพันครกดีมากเลย ร้านนี้เด็ดจริง
มันมีทุกรสมันมีทุกรส
โอ้โห ลุยฮะ
แต่ด้วยความว่ามีหน่อไม้มีแบบ อะไรนะผักกาดดองใดๆเนาะ มันเป็นความนัวที่แบบแล้วเม็ดกระถงกระถิน
จริง
เลิศ
เปรี้ยวอร่อยมาก
ได้มะ
อร่อยไหมผักเป็นไงบ้าง
อ่อน
อ่อนๆใช่ไหม
มันนุ่ม
แล้วเนี่ยหอยเชอรี่ก็ดี
ไม่เคยกินอ่ะ
ลองกินอร่อยฮะ
พ่อกินได้ทั้งต้น อร่อยแฮะไม่เคยกิน
แล้วสตอลาวก็ดี ไม่กระถิน
บ้าจริง
คำไปดู
นี่ไงกำลังพยายามเขี่ยถั่วงอกอยู่
กลับบ้านใช่ไหม นี่หมูยงหมูยออะไรก็มีนะฮะลุยครับ
ตำหลวงพระบาง
ของบางกรอบเลย
ตำหลวงพระบาง
ดู
ลอง
ลองครับอ่ะดูเลย
แจ่วเขาก็ดูเลิศอยู่นะทุกคน คอหมูย่างใดๆไก่ย่าง บาจิง นี่คือใส่ขมนะคะ
นี่คือทีเด็ดนะโอเคแล้ว ผมปึ้นเลยใส่แบบสะใจมากอ่ะคลุกเลยครับพร้อมลุยเลย
ตับหวานดุ้งๆใส่ขม
ใช่
มีริ้วด้วย อันนี้คือตำหลวงพระบางนะคะมันก็จะเส้นเป็นเส้นใหญ่เส้นใหญ่มะละกอเส้นใหญ่ๆส่วนในมืออปป้านั่นคืออะไรคะ
ใช่ครับ อันนี้คือตับหวานเนื้อนะฮะใส่ผ้าคีริ้วและขมด้วย เวลากินทุกอย่างเป็น product จากเนื้อนะฮะ อะไรเนื้อต่างๆต้องใส่ขมใส่ดีลงไป มันจะขมแต่พอเข้าลิ้นปุ๊บมันจะหวานโคตรได้อะลุยฮะ
ดีมาก
หวานเจี๊ยบแซ่บไปเลย
ร้านนี้นะคะตำพันครกนะคะ
เฮ้ย
มาลองได้แซ่บจริงอะไรจริง
แล้วตับดีมากเลยอ่ะ
เครื่องครบ
ทำแบบสะดุ้งเลย โอ้โห ดู แล้วน้ำมันแบบ ได้มาก
ไม่ตับอะไรอ่ะ
ตับเนื้อโอ้ ลูกโดด ที่เขาเลี้ยงมาด้วย
ลูกโดด ไม่ไหวอะฮะว่าดีขอลาแค่พริกแห้งนี่ก็คือร้อนเผาไปทั้งปากละ
ผ้าคีริ้วก็ดีเฮ้ยร้านนี้อร่อยว่ะอร่อยจริง
เธอเอาผักฉันไปเลย
อร่อยเลย อร่อยไหม
พอแล้ว แล้วเผ็ดเผ็ดเผ็ด
เฮ้ยก่อน เอาอยากลองหางอ่ะ
ห่างเนาะได้เลย
อยากลองหางอ่ะวัยรุ่น
มันคืออะไรอ่ะ
มา หางหมูทอดหางหมูกรอบ
มันมีหางเล็กหางใหญ่เหรอ
เออ
อันไหนกรอบกว่ากันอ่ะ
อันไหนกรอบ
กรอบทั้งหมดเลยครับพี่
อ้าวเขาว่ากรอบหมด
แต่ถ้าแบบเนี้ยเนื้อจะเยอะมัน
เอาเนื้อเยอะหน่อยเนื้อเยอะโอ้โหเดี๋ยวพี่ขอเคาะนะ
เอาแบบนี้ครับ โอเค
กรอบมาก
คอหายต้องเอาแล้วนะ
เออฉันเอาอยู่แล้วอันนี้เอาเลยน้องเดี๋ยวตอนหั่นเนาะไม่ใช่เถียงความกรอบ
ได้เลย
อ้าวมา
กรอบฟันแตกเลยครับพี่
โหฟันแตกจ่ายค่าทำฟันให้พี่เปล่า
กรอบฟันแตกเลยเหรอ
ถ้าฟันไม่แตกมาหน้าร้านได้เลยพี่
เออ โอ้โห
มันจะเป็นกระดูกอ่อนเหรอหรือยังไง
อ่า
หรือเป็นเอ็น
มันเป็นกระดูก
มันจะเป็นหนังๆอ่ะ
ใช่แล้วเราก็แทะอะไรอย่างเงี้ย
มันเป็นหนัง ใช่
อ๋อ
มันตอนแท้แหละ
เราต้องแทะ
ใช่
ถูก
เออมันแข็งจริงอะขนาดมีดยัง
มันกรอบมากมันเป็นข้อหางหมูไง
ใช่
คือต้องบอกว่าแถบเอเชียเราอ่ะเวลากินหมูกินทั้งตัวทุกส่วนจริงๆนะโอ้โหขอบคุณมากครับพอแล้วครับ คือน้ำลายแหละ
น้ำจิ้มมีแบบไหนบ้างคะ
เดี๋ยวแป๊บนะ
นี่เลย
นี่โอ้โหโหนี่เพิ่งขึ้นมาเลยป่ะ
ครับผม
อุ่นอยู่เลยอ่ะน้ำจิ้มซีฟู้ด ขอกัดหนังเปล่าๆก่อนนะ
เหมือนอารมณ์แคบหมูไหม
โคตรกรอบอ่ะ ไอ้บ้ากรอบมาก
อันนี้แจ่วครับ
ฟันจะแตกไหมเนี่ย
อ่ะ
นี่ ลุยครับ
อืม
โอ้
อ่ะลองแจ่วด้วยป่ะ
ลองแจ่ว
เฮ้ยได้ว่ะ
เดี๋ยวนะกลัวหก
ได้อยู่เนาะ
ได้เลย
ได้เลย
อายุเท่าไหร่เนี่ย
เรียนจบครับอายุ24
อยากโดน
24
เฮ้ย
จบครูมา
เฮ้ยดี
ร้านเด็กเด็ด หมูกรอบนะคะ
จบบ้านสมเด็จนะครับ
แล้วหน้าตาดีทั้งคู่นะ
ครับ
มาเนี่ย แจ่ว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  กรอบจริงอ่ะ
ฝากด้วยนะคะเด็กเด็ดหมูกรอบนะคะเป็นหางหมูนะอุกกระเด็น
ใช่ รู้ครับหางหมู70ทำพัน 2,000 กรอบมาก ขายยังไงฮะ
อ่ะและร้านนี้นะคะทอดแม่งเลยค่ะ
ทอดแม่งใช่ถูกต้อง
ฉัน ได้ลมมา
<laughs> ถูกต้องเนี่ยอารมณ์มากทอดแม่งเลยสดิ้งแมงสดิ้ง
ฮะ สดิ้ง
ดักแด้
ดักแด้ จิ้งหรีด จิ้งโก่ง
อ่า อ่า
ตักแต
อ่า
นเขาปรุงนะคะ ทุกอย่างผสมกันได้หมดแต่ถ้าเกิดเป็น
เป็นปาทังก้าตั๊กแตน
ตะ กแตนนี่ผสมไม่ได้เนาะ
ใช่ประมาณหลายสิบปีมาแล้วตั๊กแตนเนี่ยบุกเข้ามาในแถบเอเชียแล้วเข้ามาในบ้านเราตอนแรกบ้านเราเนี่ยเตรียมตัวในการใช้เตรียมยาฆ่าแมลงในการจัดการมันสุดท้ายวิธีการที่จัดการที่สุดก็คือน้ำมันพืชแล้วก็ซอสปรุงรสพริกไทยหลังจากนั้นมาก็คือคนในประเทศไทยเรานิยมกินแมลงขึ้นเยอะมากกินตั๊กแตนนะแล้วมันตั๊กแตนกลายเป็นสินค้าหลักของเราเลย
นี่เธอพูดจริงหรือเธอพูดเล่นเนี่ย
ใช่พูดเรื่องจริงนี่คือวิธีการจัดการมาทันตอนผมเด็กๆพอดีไงตอนนั้นเด็กคิดการกินตั๊กแตนทอดมาก ดูครับ อร่อย
แต่จริงเป็น future food นะ
ใช่ เนี่ย หน้าตาก็น่ารักรสชาติก็ดีประโยชน์ก็สูง จะไม่กินได้ไงก็อร่อยเลย นี่คือว่า
ซื้อกลับด้วย
ให้ไม่ได้กินตามต่างจังหวัดนะโตๆเลย
เดี๋ยวก่อนนะอยากให้ทุกคนดูกระทะเขานะคะขนาดกระทะเขา
เออ
และดูขนาด hood เขาด้วย
เออ สวัสดีครับเขาเป็นเฉพาะทางทางด้านนี้เลยใช่ไหมข้าวไข่เจียว
ฮูดใหญ่มาก
ข้าวไข่เจียวทรงเครื่องอย่างเราไข่3 ฟองแล้วเครื่องเลือกได้กี่อย่าง1
ไข่3 ฟอง
แก้วเอา2 แก้วสูงเท่าไหร่ก็ได้ใช่ไหมจัดจานให้ดีแล้วใส่เท่าไหร่ก็ได้
2 แก้ว อ่ะ เธอลองแฮม
แฮมหน่อย ลงไปแล้วปูพื้นด้วยหมูสับ
หมูสับ
เท่านี้ก็จะเต็มแก้วแล้วแล้วอะไรต่อดีอ่ะกดผักไปแน่นๆหน่อยแล้วกัน
เธอก็ต้องมีพริกหรือเปล่าล่ะ
มันไม่ได้ถ้วยนึงไงอัดไปแน่นๆแล้วอะไรต่อดีที่รักอ่ะนี่
หอมต้องมีนะหอมอ่ะมันทำให้หวานไหม
ขอให้หวานแล้วมีอีกถ้วยหนึ่งแล้วก็อะไรต่อ เห็ดหนูหู หูหนู ใส่ขึ้นไป ค่อยๆเรียงเห็ดเป็นชั้นๆขึ้นไป
จะเป็นไข่เจียวที่เครื่องแน่นมากนะคะทุกคน
ใช่ นี่ถ้วยแรกของเรา
โอ้โห พอแล้วค่ะ
โอ้ย นี่ถ้วยแรก น้องบอกว่าโถ่เอ้ยน่ากลัวมากพี่คนนี้
อ่ะอีกถ้วยหนึ่ง
ถ้วยดึงอ่ะตาเธอดีกว่า
ไม่เอา
ให้เธอทำเลยเราเธอใส่เลยเธอใส่ คนละถ้วยมา
เธอชอบมาจะมาเปรียบเทียบว่าฉันทำไม่ได้ใช่ไหม
ฉันไม่ได้เปรียบเทียบให้ดูความตะมุตะมิของเธอเธอใส่ครึ่งถ้วยก็ดูน่ารักชนะฉันอยู่แล้วหอม
หอมแฮม
เออ พริกล่ะ
อ้าวเธอไม่เอาไม่ใช่เหรอ
ฉันไม่เอาแล้วเธอแล้วเธอ
ไม่ไอสองถ้วยเนี้ยคือจะใส่ลงไปในไข่เจียว3 ฟอง
ใช่ใช่ใช่ไหมครับ ได้สองถ้วย
โอ้แล้วเครื่องมันจะแน่นบ่
อ่า ตัดลงไป
แล้วทำยังไงให้มันต่อได้อ่ะ
ก็ต้องผักปู
คือไม่ได้เลือกเอาอร่อยแล้วนะ
ลืมหนีบ เออสักพักกลายเป็น challenge แล้ว
ไม่เห็นได้เลยค่ะแล้ว
ได้
ผักปู แล้วยังไง
เออแล้วก็อะไรใส่ต่อก็ได้ที่อยากใส่
เฮ้ย
<laughs> อ้าว เออ
เฮ้ย
ให้รู้ว่าดุจริง
เฮ้ย
เฮ้ย
มือสั่นไปหมดแล้วว้า
ไส้กรอกกระโดดได้
เฮ้ยมันได้นะมันต่อแถวได้ป่าวะ
อ่า
เอ้ยได้อยู่นะ
อ้าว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 
แต่รีบให้เขารับไปดีกว่า
เออให้น้องเขารับไปโอเคครับขอบคุณมากครับน้องครับ
มันจะลงมาอยู่ในไข่ได้ยังไงก่อน
ได้ดิ
เครื่องทั้งหมดนั้นอะ
ล้น
น้ำจิ้มนี่ดูสิ น้ำพริกกะปิ เดี๋ยวตักไปทั้งสองน้ำจิ้มเลยนะคะเดี๋ยวค่อยไปราดเอา เว้ยอันนี้เขาดูสีแบบ สีเจ้มจนนะ
จ่ายตังค์เขาน้องแล้วเนาะ
ยัง
จ่ายด้วย
เดี๋ยวกินก่อน
คือจะบอกว่าที่นี่ของกินโคตรเยอะแล้วแบบ
แล้วเขามี
ที่นั่งเยอะมาก
ที่ให้นั่งกินได้เนาะ
และสำคัญคือตอนนี้ไข่เจียวกรอบมากเลย
ร้อนไหมเธอลองเอาปากแตะดูดิ
โอ้โห ฉันว่าร้อนอยู่นะไม่ต้องปากแตกแค่ไอมาโดนมือก็รู้ว่าร้อนเอาปากแตกด้วยว่ะคืออะไรวะ รู้เลยว่ารักผัวแค่ไหนร้อนไหมผัวปากแตกแค่มือโดนยังร้อนเลย โอ้โห เออ
จัน
จานโอเคอ่ะให้เมียลุยมูเดี๋ยวมองหน้าเห็นน่ารักแต่กดจิตกินไม่ลงกันเนี่ยอร่อยไหม
อืม อร่อย
เนาะ
แต่เผ็ดนะ เธอต้องระวัง
บอกเองเหรอบอก
เราเครื่องแน่นมากอ่ะ
อร่อย
ลองแจ่วมั่ง
50 บาทโคตรคุ้ม
เลยไม่จ่ายตังค์แล้วนะเดี๋ยวกินก่อนเอา
โอ้โหดู ข้าวไข่เจียว
ทำไมต้องเป็นอย่างนั้นนะเพราะว่า
วันนี้อยู่เรื่องไข่ทั้งวันเลยไง เลยสอบเสียงสูง ลุยครับ อร่อย
ใครแวะไปแถวปิ่นเกล้านะคะก็แวะมาที่นี่ได้ตลาดอินดี้
ใช่ครับ เออ
ปิ่นเกล้า
ของเยอะแล้วของอร่อยแล้วร้านนี้มีมาหลายปีมากแล้วร้านที่อยู่ได้คือร้านนี้ผัดมาแล้วจริงๆไม่เป็นลูกค้าประจำอยู่มัวจะข้าวปลาแกส้มตำยำต่างๆใช่
ของแซ่บเยอะมาก แต่ไม่มีมะม่วงเบานะทุกคน
เออไม่เป็นไร มาตำได้ครับอาจจะไม่ใช่หน้าเขาเนาะ เลยครับ อ้าว เข้าเรื่องปาก
ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วกด subscribe ให้เราสองคนด้วยนะคะเพื่อนำไปสู่
ครับ
800,000 subscribe นะคะ
ครับกดไลค์ก็คอมเมนต์ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ EP หน้าไปไหนเดี๋ยวมาดูกัน ขอบคุณมากครับขอบคุณครับไปรุ่นขอบคุณมากครับ โอเคขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะค่ะเช่นกันนะคะกินเยอะๆนะเดี๋ยวฟูบนะ